สามเสนทรุด วิกฤตที่เปลี่ยนเส้นทางกรุงเทพ แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีการแก้ไขที่น่าทึ่งกำลังเกิดขึ้น ในขณะที่ถนนสามเสนกำลังเผชิญกับวิกฤตการทรุดตัวกรุงเทพมหานครกำลังเร่งดำเนินการแก้ไขอย่างรวดเร็วโดยถมทรายเสร็จกว่า 9,400 ลูกบาศก์เมตร หรือเทียบเท่ากับ 900 คันรถบรรทุก และเตรียมลงหินคลุกอีก 3,500 ลูกบาศก์เมตรภายใน 2 วัน ซึ่งเป็นการแก้ไขที่น่าทึ่งและรวดเร็วมาก แต่ที่น่าสนใจคือหลังจากนั้นกรุงเทพมหานครจะนำแผ่นเหล็กมาปูเพื่ออำนวยความสะดวกให้เครื่องจักรเข้ารื้อถอนอาคารสน.สามเสนซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 1 สัปดาห์ก่อนการก่อสร้างอาคารใหม่ในจุดเดิมนี่คือจุดที่ส่งผลต่อการเดินทางของประชาชนอย่างมากแต่การแก้ไขที่รวดเร็วนี้ช่วยลดผลกระทบได้อย่างมีนัยสำคัญ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ระบุว่าสถานการณ์โดยรวมดีขึ้นมากดินและโครงสร้างโดยรอบนิ่งไม่มีการเคลื่อนตัวเพิ่มเติมทรายที่ถมไว้ไม่ยุบตัวเพิ่มและไม่มีน้ำรั่วซึมเข้าสู่อุโมงค์รถไฟฟ้าซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับความปลอดภัยของระบบขนส่งสาธารณะ และนี่คือส่วนที่คนใกล้ตัวอาจพลาดไปกระแสข่าวเรื่องอุโมงค์รถไฟฟ้าเคลื่อนตัวซึ่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครได้ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงผลตรวจสอบไม่พบความผิดปกติทั้งอุโมงค์รถไฟใต้ดินอาคารแฟลตและถนนโดยรอบอยู่ในสภาพนิ่งรอยแตกร้าวไม่มีการขยายตัวเพิ่มเติมนอกจากนี้ยังมีการติดตั้งเครื่องวัดเฝ้าระวัง 24 ชั่วโมงเพื่อให้แน่ใจว่าสถานการณ์อยู่ในควบคุม แต่คำถามที่น่าสนใจคือการ grouting หรือฉีดซีเมนต์ผสมสารเร่งแข็งตัวรอบอุโมงค์ที่ผู้รับจ้างของรฟม.กำลังดำเนินการเพื่อเสริมความแข็งแรงให้โครงสร้างก่อนฟื้นฟูพื้นถนนถาวรวิธีนี้จะมีประสิทธิภาพแค่ไหนในการป้องกันวิกฤตในอนาคต และคุณคิดว่าการแก้ไขนี้เป็นไปอย่างถูกต้องหรือไม่ กรุณาแสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันเพิ่มเติม นอกจากนี้กรุงเทพมหานครยังได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นระบบประปาไฟฟ้าและท่อระบายน้ำเพื่อเร่งคืนผิวจราจรฝั่งโรงพยาบาลก่อนบางส่วนและเตรียมหารือร่วมกับตำรวจจราจรเพื่อกำหนดแผนเปิดถนนโดยยึดหลักความปลอดภัยมาก่อนซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับประชาชนที่ใช้ถนนในพื้นที่นี้